พิธาไม่ตอบกรณีหมอวรงค์จ่อยื่นยุบพรรคประชาชน นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี จะไปยื่นยุบพรรคประชาชน เนื่องจากพรรคถิ่นกาขาวชาววิไล ซึ่งเป็นพรรคที่อดีตพรรคก้าวไกลเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรรคประชาชน มีสาขาไม่ครบทุกภาค ตามที่กฎหมายพรรคการเมืองกำหนด ว่าตนเองยังไม่เห็นรายละเอียด ส่วนพรรคประชาชนจะเตรียมการอย่างไร ต้องไปถามพรรค ตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคแล้ว หากลงรายละเอียดไปจะยิ่งทำให้ไปกันใหญ่ ขอให้รอโฆษกพรรคเป็นผู้ตอบดีกว่า นายพิธากล่าวต่อว่า การยุบพรรคขึ้นอยู่กับพ.ร.ป.พรรคการเมือง โดยนายพริษฐ์ วัชรสินธุ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน เคยบอกกับตนเองในสมัยทำงานร่วมกันที่พรรคก้าวไกลว่าจะยื่นแก้ไขพ.ร.ป.ดังกล่าวด้วยตัวเอง และเราจะได้รู้กันว่าคนที่มาจากระบบการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย เห็นด้วยกับการให้อำนาจที่นอกเหนือจากประชาชนมายุบพรรคหรือไม่ และเชิญชวนพี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามดู อยากเตือนพิธาว่าศาลตัดสินออกมาแล้วว่าพรรคก้าวไกลทำผิดกฎหมาย รายละเอียดปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และกฎหมายได้บัญญัติไว้ว่าการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครอง เป็นความผิดที่ต้องยุบพรรค ศาลได้ทำไปตามหน้าที่และในขอบเขตที่กฎหมายให้อำนาจ แต่พิธากับพวกไม่ยอมรับว่าพรรคได้ทำผิด ยังกล้าพูดว่าอำนาจที่นอกเหนือจากประชาชนมายุบพรรค อยากให้พิธามองกลับไปดูว่าสิ่งที่พรรคทำเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้าผิดต้องยอมรับและปรับปรุงแก้ไข เลือกตั้งครั้งหน้าถ้ามีคนเลือกพรรคประชาชน 50 ล้านคน แต่พรรคยังมีพฤติการล้มล้างการปกครองอยู่อีก ศาลก็คงยุบพรรคอีก เมื่อมีการกระทำผิดในประเทศไทย ไม่ว่าคดีเล็กหรือคดีใหญ่ คดีที่ประชาชนหรือนักการเมืองเป็นผู้กระทำความผิด ศาลจะเป็นผู้ตัดสินทุกคดี อย่ามาชี้นำหรือใช้คำพูดบิดเบือนให้ประชาชนมองศาลไปในทางที่ไม่ดี อยู่ในสังคมต้องยอมรับกติกาของสังคม ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรค พวกฉันเป็นสสจะต้องยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ การยุบพรรคขึ้นอยู่กับพ.ร.ป.พรรคการเมือง ฉันต้องไปแก้ไขพ.ร.ป.พรรคการเมือง นักการเมืองทำไมต้องแก้กฎหมาย ทำไมต้องแก้ผู้ใช้กฎหมาย ทำไมไม่แก้ที่ตัวเรา กฎหมายห้ามอย่าไปทำผิดก็ไม่ผิดกฎหมาย ทำผิดหรือบกพร่องในเรื่องการทำงานประชาชนพอรับได้ แต่ถ้านักการเมืองทำผิดเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันหรือล้มล้างการปกครอง ประชาชนยอมรับไม่ได้ และความผิดฐานล้มล้างการปกครองจะยังคงติดไปกับพรรคประชาชนอีกนาน ถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อจากพรรคก้าวไกลเป็นพรรคประชาชนแล้วก็ตาม การที่พรรคประชาชนพยายามสื่อสารว่าสิ่งที่พรรคทำเป็นความต้องการของประชาชน 14 ล้านคนที่เลือกพรรค จึงใช้คำว่าพรรคประชาชน การเน้นคำว่าประชาชนบ่อยๆทำให้ชาวเน็ตโพสต์ในโซเชียลว่าข้าพเจ้าขอประกาศณที่นี้ว่าคำว่าประชาชนของพรรคประชาชนไม่ได้รวมถึงข้าพเจ้าและครอบครัวแต่อย่างใด ทั้งนี้เพื่อป้องกันการถูกนำไปแอบอ้างในการเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติ อันนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในอนาคต และไม่ใช่แค่ชาวเน็ตเท่านั้น คนดังในหลากหลายวงการยังได้แชร์โพสต์ดังกล่าวด้วย